สวัสดีครับ วันนี้ทีเด็ดบอลเต็ง betsand ครับ เราขยับกันมาที่ลีกบุนเดสลีกาเยอรมนีครับ เวลา 1:30 คู่ระหว่างเจ้าบ้านสตุ๊ตการ์ตครับ อันดับที่ 4 เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอันดับที่ 17 ครับ อย่างดาร์มสตัดท์ครับ สำหรับนักลงทุนนะครับ ต้องการความมั่นใจราคาน้ำดีๆ @betsand ครับ betsand หรือว่าเข้าเว็บได้ที่ www.betsand.com ครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมวิเคราะห์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ สถิติการพบเจอกัน 5 นัดที่ผ่านมาครับ เป็นทางด้านดาร์มสตัดท์ครับ ที่พอเก็บชัยนอกบ้านได้ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นการเสมอกันซะมากกว่าครับ หากการชนะของเจ้าบ้านต้องย้อนไปเมื่อปี 2015 เลยครับ ผลงานการเล่นของเจ้าบ้านสตุ๊ตการ์ตครับ ฟอร์มถือว่าค่อนข้างร้อนแรงครับ จาก 5 นัดทุกรายการชนะไป 4 แพ้ไป 1 ครับ และการเล่นในบ้านไม่แพ้ใครเลยมา 6 เกมติดครับ และชนะรวดไป 4 เกมครับ วันนี้สตุ๊ตการ์ตจะมาด้วยแผน 4-5-1 ครับ นายทวารยกให้เป็นอเล็กซานเดอร์ นูเบลครับ เกมรับให้ดอนอันเซลซากาดูครับ กองกลางคอยจ่ายบอลเป็นอาตาคารคาราซอครับ และตัวเป้าเป็นเลซูกาลัสซี่ครับ ส่วนผลงานการเล่นของดาร์มสตัดท์ผลงาน 5 นัดทุกรายการครับ ผลงานน่าเป็นห่วงซะเหลือเกินครับ เก็บชัยไม่ได้เลย แพ้มา 4 เกมและเสมอไป 1 เกมครับ ยิ่งเป็นเกมนอกบ้านแล้วดูท่าจะไม่ดีครับ เพราะว่าเก็บชัยไม่ได้เลยมา 8 เกมติดครับ และแพ้ไป 6 เกมจาก 8 เกมนอกบ้านครับ การเสียประตูมากไปถึง 18 ประตูครับ วันนี้ดาร์มสตัดท์จะมาด้วยแผน 3-4-2-1 ครับ เป็นแผนคุมเกมกลางให้หนาด้วยฟานเฟียฮอลแลนด์ครับ และมาวินเมเลม ส่วนตัวเป้าเป็นเฟอร์เชอร์ฮอนบี้ครับ เกมนี้หากยังเป็นแผนเดิมน่าจะมีปัญหาสำหรับดาร์มสตัดท์ครับ เกมระหว่างสตุ๊ตการ์ตเปิดบ้านต้อนรับดาร์มสตัดท์ครับ เจ้าบ้านดาร์มสตัดท์เปิดราคามาที่ 1 ลูกครับ หากวัดผลจากสถิติที่พบเจอกันอาจจะไม่เป็นผลครับ ด้วยการพัฒนาของนักเตะและทีมครับทำให้เราอ่านสถิติการเล่นล่าสุดมากกว่าครับ และสถิติการเล่นเอ็นเอียงไปทางด้านเจ้าบ้านสตุ๊ตการ์ตครับ ไม่ว่าจะเป็นความได้เปรียบในบ้านและสถิติ 5 เกมหลังที่เหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับ เกมนี้ยังไงก็กดไปที่สตุ๊ตการ์ตฟาดชัยในบ้านแน่นอนครับ
เห็นต่างอย่างไรคอมเมนต์มากันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าวิเคราะห์โดนใจกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ